กดแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
เองเลย
กดแล้ว
ห้าห้าอย่างเดียว
แต่ไม่เท่าไหร่อ่ะมันไม่มีใครตายตั้งแต่รอบที่แล้วปะ
มาแล้ว
กดแล้ว
อันนี้มันยังไม่เท่าไหร่นะ ใครเข้าไปคุยวะเนียนวะนุ่น
ฉันเอง
อย่าเพิ่งเปิดนะหีบอ่ะ ใครเปิดตบเทียนเลยอ่ะ
ฉันเปิดก่อนเลยนะ
อ่ะใครเปิดก็เปิด รู้สึกจะเปิดได้นรกมาก
ทำไม ทำไม MP อ๋อ MP มันไม่เด้งโหตกใจไม่น่าทำไมเคนตาย MP ของเคนมันไม่เด้งนี่หว่า
โอ้เยเบส เนี่ย เนียนคุยเควส
ได้ไหมไม่ได้ เบิร์ดทำอะไรอะเบิร์ด อ่ะตาฉัน
ชาแท้งเตรียมตัวเข้าไปเลย
ทำไมตัวนู้นมันไฟไหม้อ่ะเอาไปไหนแล้ว
โอ้ย ได้ด้วยแหละ <laughs> แต่ทำไมมอนมันออกมาด้วยอ่ะ
เอ้ยกำลังตีอยู่
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
ทำไมเกียร์น่ะ
ๆ <laughs>
เปิดแล้วนะ
เออ
มีไม่โหดจริงเหรอวะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
นี่ไม่นี่นึกสภาพรันเลเวล20ไม่ออกเลยเอ้ย25
ว่ามันจะตีเข้ากันไหม
อ่ะหมดยังเปิดครบยัง ตอนเปิดยัง
ยังครับ
อ่ะเปิด
เอ้า กำแล้วรีบวิ่งไปไหนเนี่ย
ผมกรุณาเดินกลับมายังเปิดไม่ครบครับ กรุณาเดินกลับมาเดี๋ยวนี้ยังเปิดไม่ครบครับ เดินถอยหลังมาให้ด่วน
ถอยหลังมาแล้วครับ
ครบยัง
ครบแล้ว
ได้ quest ยัง ส่ง quest ยังตอน
อ๋อต้องส่ง quest เลยครับ
ส่งข้างหลังครับ
ส่งครับ ส่งครับ
นะครับ
ส่งข้างหลังครับ NPC ลูกศิษย์ข้างหลัง นี่อยู่นี่ลูก คุย
โอ้โอพี่โย
ว่า
เดี๋ยวดึงเบเข้าด้วยเด้อ ไม่ค่อยได้เล่นเลยวันนี้ยุ่งมาก
เบมาเลย
พรุ่งนี้ตอนไปโมอีก
กำลังนินทาอยู่เลยเบเนี่ย มาแล้ว มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลองยากอ่ะ
โอ้โหตัวแทงเลือดลดไวมากบอกได้เลย
เบิร์ดจะนอนกี่โมงเบิร์ด
ไอโยไอโยมึงไม่ใช่ตัวแทงไอโย
เฮ้ย กูลืมกดซับ ไม่ใช่มันจะมี skill ที่แบบว่าป้องกันการเสียหายไง
อ๋อ
เออแต่มัน delay โคตรนานอะ delay 1 นาที
อืม เยอะ
เราใช้ได้แค่12 วิอะ โคตรเหี้ย
โอ้ยสายครับ รีบเข้าไปตรงกลางวงด่วน
ผมกำลังเดินตามอยู่ครับอย่ารีบครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูไม่ใช่แท้งมึงหันมาหากูทำไม กูแทงก็ได้ กูมี skill งู เนมันฮิวกูดีๆนะ
เดี๋ยว จะฮิวสองตัวไม่ทันนะฮะ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดเองเอ้าติดก้อนหิน โหเดินเข้าไปอย่างเท่สักติดก้อนหิน
ถ้ามึงตายกูจะขำไปด้วยชัด
เลยไม่เคยกลัว
จะตายได้ไงโหมีตัวฮิว
พี่มาลงสองคนพี่ยังไม่ไหวเลย
จะบอกให้ ฉันมาลงกับเนมสองคนนะนั่งกันแล้วนั่งกันอีกแทบหมด
มันไม่ใช่ตัวฮิวอ่ะคิดดูดิ
แทบ อีก เออลงกันสองคนอะเฟี้ยวมากอะ
เลเวล15ด้วยนะ
เออฮะเดี๋ยวดิ มาลงกันสองคนนั่งเกือบหมดชั่วโมงอะไม่ผ่าน
อ่าฮะ
เพิ่งคิดได้ว่าขาดพระ บ่งบอกเลยว่าเกมนี้ขาดอาชีพไหนไม่ได้จริงๆ
แต่ก็นักเวทมันก็ชอบ แทงนะ เกมนี้
ไม่ใช่หรอกนักเวทมันเวทแรงอะแต่ล่าช้า
อ่าฮะ
ทั้งหมด
เย้ยเข้าไปใกล้เกิน
ส่ง quest กันยังส่ง quest กันด้วยตอนส่ง quest
ลงแล้ว เออ
ตอนส่ง quest ยัง
เฮ้ยช่วยด้วย
หนูเคนหนูเคนหนูลากทำไมล่ะหนูเคน
ไม่ได้ลากวิ่งเข้าไปแล้วมันโจมตีเองมันโจมตีมา
ติดติดเรียกตัวพาว่าหนูเคนวะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวเคนมันงง
เฮ้ยเดี๋ยวเคนก็กลับพรุ่งนี้แล้วไม่ต้องเรียกอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวติดไปซวยเลย
ไม่ค่อยรีบเลยอะส่งเบสไปแล้ว
พร้อมยัง
มาเลย
พร้อมไม่พร้อม
จะนั่งพัก ไหมเอา MP ไหม
แต่มันก็เกิด
ฮะ
เอา MP ก่อนไหมหรือว่ายังไง
โอเคนั่งรอละ
แล้วแต่
<laughs>
พักนั่งแล้ว
พระนั่งแล้วเราก็ควรจะนั่งตามพระเออ
ลุยเถอะ อ่ะ พัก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 ก็พัก
หาอะไรเป็นแม่ทัพ
เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกออกครบคิดว่าใครยังไม่มา
จะบ้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
อยากเวล 18แล้วอะ
เฮ้ย
ระวังนะมันกำลังจะมา
ระวังมันจะมาโดยไม่รู้ตัว
มาแล้ว
มาแล้ว
ตัดวิ่งเข้าไปเลย
<laughs> แล้วทำไม
เฮ้ย
อาบาโตะเอชิน เออ ทำไมไม่พากเป็นภาษาไทย แปลงร่างเป็นเนโกะ
เสียดายอ่ะเปิดเสียงไม่ได้เสียงแม่งดัง ขนาดเบาแล้วแม่งก็ดัง
ไม่รู้ว่า ไม่มีทั้งหมดเลย
ข้ามันแข็งแกร่งเกินไป
ใครวะ
ไปแล้ว
อยากได้แมวครับ
เยดเด้อ
ตายยัง
ไปแล้ว
อ่ะให้ไวใครที่ยังแทงได้ลุยบอสเลยลูก
โหแทงได้กันหมดอะดูเลือดดิ
ไปแล้ว อีกนิดเดียว มึงเข้ามา พี่ครับ ผมอุตส่าห์เปิดนะครับ
อะไร
ช่วยผมหน่อยครับ
ช่วยอยู่ตั้งนานแล้ว
เอาละครับ
เขาแบ็คจนแบบไม่รู้จะแบ็คกันยังไงแล้วเอ้ย
ไม่งั้นไม่ต้องแล้วครับ โอ้เขาแบบ เขาใช้เวทยิงอยู่ห่างๆด้วยครับ เฮ้ยจะไปไหนแล้วโอ้โห
ยิงอยู่ไง
คนสู้
มันใช้นี่ไง skill พุ่งอ่ะน้องเนมเนาะที่เราไปทดลองกันอ่ะ
ผมนอนอยู่กับคุณเนี่ยคุณทำไมไม่ยุ่งกับผมอ่ะ
เชีย บู
เฮ้ยด้านนี้ลงได้3 ครั้งเหรอเนี่ย2/3คืออะไรอะ
ใช่ลงได้3 ครั้ง
ได้เงินหนึ่ง
ทำไมผมเป็น3/3อะ
เออจบดันได้แล้ว